จิตเมืองนนท์พิกัด 126 ก่อนเลยลูก
กูลืมเลย กูลืมเลย
ช่องฟ้า ขึ้นเลยเด็ก
ศึกเจ้ามวยไทยประจำวันเสาร์ที่ 14 มิถุนายน ศึกเจ้ามวยไทยประจำวันเสาร์ที่ 14 มิถุนายนนะ
เด็ดศึกครับ
แล้วเรามาดูด้านของทางเผด็จศึกนะครับต่อเยี่ยมสวนวันนี้เจอกับทางสิงห์ดำช.5 พยัคฆ์นะครับ เผด็จศึกจะขึ้นชั่งแล้ว
ช่องสามครับ
สิงห์ดำนี่มาเกิน
พิกัด 115
สิงห์ดำมาเกินนะครับ
สิงห์ด
มาลงมาผ่านเด็ด
ผ่านพิกัดนะครับผ่านพิกัด 114.8 114.8 นะ
ไม่ต้องมาหลอกถามผมไม่บอกนะ
ต้องรอเข้าสนาม3
ไม่ต้องมาหลอกถามผมนะผมไม่บอกนะ
มาแรงเข้าเมืองศรีตอนนี้ต้อง
เดี๋ยวขอทางหน่อย เดี๋ยวจะมาขึ้นมานี่ฝั่งนี้เลย
นี่เผด็จศึกนะเผด็จศึกนะครับ
เดี๋ยวข้างหน้า
วันนี้เจอกับทาง สิงห์ดำช.5 พยัคฆ์ ตอนนี้ก็กำลังถ่ายรูปนะครับ
หนึ่งสองสามโอเค
วันนี้ผมเมธานะครับเกาะติดขอบตาชั่งนะครับ ตั้งแต่ 04:30 นะวันนี้ผมมวยหูเมธาเกาะติดขอบตาชั่งตั้งแต่เวลา 04:30 นะครับวันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ 14 มิถุนายน 2568 นะครับวันนี้มวยนะครับมี3รอบ3ช่องด้วยกันนะมวยนะครับมี3รอบ3ช่องด้วยกันนะครับ รอบแรกก็ศึกเจ้ามวยไทยนะครับโปรแกรมมีดังนี้นะครับรอบแรกนี่ศึกเจ้ามวยไทยนะครับคู่หนึ่งมวยรอบหมาบินน็อกเอาท์นะครับยอดเพชรเอกบูมเด็กเซียนเจอกับทางสายลมสวนหานปีกไม้103 ปอนด์คู่ที่2นะครับ มวยรอบ ท็อปวันมวยมันพันดุนะสิงห์ดำช.5 พยัคฆ์นะครับเกิน 0.6 นะสิงห์ดำนะครับเจอกับทางเผด็จศึกต่อเยี่ยมสวนเผด็จศึกชั่งน้ำหนักผ่านแล้วนะครับและคู่เอกวันนี้นะครับ1อุบลนะครับทีเด็ด99นะครับชิงแชมป์ว่างไร้เวทเวทีมวยสยามอ้อมน้อยเจอกับทางบัวเขียวภูเก็ตไฟท์ครับนะครับ135 ปอนด์และคู่ที่4จงอังดำสิงห์มาวินเจอกับทางคมพีเคแสนชัย102 ปอนด์นะครับคู่4 วันนี้ก็3รอบ3ช่องนะครับผมมวยหูเมธาส่งราคา3รอบ3ช่องนะครับมวยช่อง3เริ่มเที่ยง15นะครับแล้วรอบ2ก็ ศึกมวยไทยเกียรติเพชรนะครับช่อง36นะครับ ช่วงเวลา 14:30 น.และสุดท้ายท้ายสุดนะครับศึก7เมืองนนท์ช่อง JKN 18นะครับวันนี้3รอบ3ช่องนะครับผมมวยหูเมธาส่งราคาท่านสมาชิกมวยหูเมธา ระบบรายปีและรายเดือนขอบคุณท่านสมาชิกใหม่นะครับที่สมัครเข้ามาอาทิตย์นี้หลายท่านด้วยกันขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ส่วนในด้านของลายเสียงมวยครับหลายท่านที่ต้องการ ลายเสียงมวยนะครับก็สามารถสมัครฟังได้ในกลุ่มกีฬามวยพักยก168นะครับในกลุ่มกีฬามวยพักยก168นั้นนะครับมีข้อมูลมวยน่าเล่นข้อมูลมวยน่าลองนะครับและเป็นไฮไลท์สุดๆก็เป็นลายเสียงมวยนะไฮไลท์สุดๆก็เป็นลายเสียงมวยนะครับลายเสียงมวยนั้นมีให้ฟังกันทุกวันนะครับฟังให้จุใจนะครับฟังให้บันเทิงครับฟังให้แบบถูกอกถูกใจกันไปเลยนะครับกลับไปด้านของกูรูนะครับมวยหูพี่ๆน้องๆมวยหูหลายๆท่านที่ภาคนะครับในกลุ่มกีฬามวยพักยก168นะครับ สมัครกันเข้ามาได้ครับหลายเสียงมวยข้อมูลมวยน่าเล่นข้อมูลมวยน่าลองและข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับช่องทางการสมัครอยู่ที่ ID ไลน์ด้านล่างหรือทักแชทมาหาผมเมธานะครับ ประมาณนี้นะครับรอฟังข้อมูลดีๆในสายนะครับรอฟังข้อมูลดีๆในสายท่านสมาชิกมวยหูเมธานะครับ